ทวีปชมพูทวีปเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ทวีปใช่ไหมครับ มีชมพูทวีปคือ เดี๋ยวค่อยอธิบายว่าแต่ละทวีปเป็นไงมีชมพูทวีปนะฮะ2ปุพพวิเทหทวีป3อุตรกุรุทวีป4อมรโคยานทวีป4ทวีปด้วยกันที่ ปรากฏในคัมภีร์นะ ซึ่งมาเป็นที่มาของคำถามนี้ อันนี้ แต่ละทวีปมี อยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยก็หมายถึงว่าชมพูทวีปหมายถึงโลกมนุษย์นี้ โลกที่เราอยู่เนี่ย มนุษย์ที่อยู่ก็รูปร่างอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย <laughs> อายุของมนุษย์ของชมพูทวีปนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ บางยุคก็ยุคนี้ คนอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ยุคนี้ 70 กว่าใช่ไหม ในสมัยพุทธกาลก็100 ปี ก่อนหน้านั้นน่ะก็มีอายุเป็นหมื่นปีก็มี เป็นแสนปีก็มีนะแล้วแต่ช่วง บางช่วงมีอายุยืนบางช่วงอายุน้อยสั้นไป บางช่วงเนี่ยอายุแค่10 ปีนะมนุษย์เนี่ย ไม่แน่นอนขึ้นขึ้นลงลง ส่วนปุพพวิเทหทวีปเนี่ย เป็น ท่านบรรยายว่าอยู่ทางทิศตะวันออกของชมพูทวีปหรือเอาชมพูทวีปเป็นหลักนะ ปุพพวิเทหะก็คืออยู่ตรงทิศตะวันออกของชมพูทวีป ในเมื่อโลกนี้ <laughs> เป็นชมพูทวีปแล้วทิศตะวันออกของโลกนี้มันอยู่ตรงไหนผมก็ยังนึกไม่ออก อยู่จุดไหน ของ อะไร ระบบสุริยะนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือว่าออกนอกระบบสุริยะไป ส่วนทวีปที่เป็น ปุพพวิเทหะเนี่ย มีรูปร่างหน้าตาของมนุษย์ก็เหมือน เขาบรรยายว่าประมาณพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ส่วนอุตรกุรุทวีปเนี่ยอยู่ทางเหนือของชมพูทวีป มนุษย์ในที่นั่นก็รูปร่างหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> หน้าเหลี่ยมๆ ทวีปที่ชื่อว่าอมรโคยานทวีปอยู่ทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตก มนุษย์ในที่นั้นก็จะมีลักษณะเด่นคือ รูปร่างหน้าตาหน้านะใบหน้าเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมในมองตรงหรือมองข้างก็ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นคางแหลมแล้วขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่านะ อาจจะไม่ใช่สามเหลี่ยมเป๊ะนะเหมือนหน้าเราก็หน้าวงรีรีอย่างนี้ใช่ไหม ก็ไม่ใช่รีเป๊ะนะ ก็ถ้าสามเหลี่ยมเป๊ะๆมันก็ดู มันเหมือนตั๊กแตนไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้กันไม่เคยเห็นนะ